ค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มเรานะคะจะมานำเสนอในเรื่อง Pragmatic Approach in GI and General Surgery ค่ะ ซึ่งกลุ่มของเรานะคะได้รับผิดชอบใน Scenario ที่ 8 เรื่องหลักๆจะเป็นเรื่อง Hand Antisepsis ค่ะ นำเสนอโดย Extern นันทนา แล้วก็ Extern ชยานินค่ะ ค่ะ ก็ข้อแรกนะคะก็คือ ให้ find more evidence and discuss to support แล้วก็ disprove ค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดหลักๆ 4 ประเด็นค่ะ ค่ะ ก็เริ่มที่ประเด็นแรกนะคะ ค่ะ ประเด็นแรกก็คือ chlorhexidine gluconate scrub นะคะ อาจจะลดจำนวนของปริมาณเชื้อแบคทีเรียบนมือเมื่อเปรียบเทียบกับ povidone iodine scrub ค่ะ ค่ะ ก็จากงานวิจัยนะคะ ก็งานวิจัยที่ เรายกมานะคะ เป็นงานวิจัยที่เปรียบเทียบระหว่างการล้างมือด้วย chlorhexidine gluconate ค่ะ กับการล้างมือด้วย povidone iodine ค่ะ โดยงานวิจัยนี้นะคะทำในกลุ่มพยาบาลห้องผ่าตัดค่ะ ซึ่งผลการวิจัยเนี่ยก็พบว่าเมื่อเทียบปริมาณเชื้อแบคทีเรียก่อนการล้างมือกับ หลังการล้างมือเนี่ยพบว่าการล้างมือโดยใช้ chlorhexidine gluconate เนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าการล้างมือโดยใช้โพวิโอน ไอโอดีนค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนงานวิจัยนี้นะคะ ก็เป็น งานวิจัย ที่ ทำแบบ RCT ค่ะ ซึ่งผลการวิจัยเนี่ยก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันกับงานวิจัยก่อนหน้าก็คือการล้างมือด้วย chlorhexidine gluconate เนี่ยมีประสิทธิภาพดีกว่าโพวิโดนไอโอดีนค่ะ ค่ะ แล้วก็ งานวิจัยนี้นะคะก็ เป็นงานวิจัยที่สนับสนุนในประเด็นเรื่อง chlorhexidine gluconate เนี่ยว่ามีประสิทธิภาพดีกว่าโพวิโอนไอโอดีนเหมือนกันค่ะ
ต่อมานะครับ หลักฐานค้านนะครับ ก็คือเป็นการศึกษาที่เปรียบเทียบระหว่างการใช้โพวิโดนไอโอดีน โพวิโดนไอโอดีนเอทานอล แล้วก็ chlorhexidine gluconate เอทานอลนะครับ ซึ่งจะเปรียบเทียบการลดลงของเชื้อที่ ทันทีกับที่ 2 ชั่วโมงหลังจากล้างมือนะครับ โดยพบว่าประสิทธิภาพของโพวิโดนไอโอดีนเอทานอลสูงกว่าคลอเฮกซิดีนเอทานอล ใน ระยะทันทีหลังจากการล้างมือ แต่เมื่อติดตามไปที่ 2 ชั่วโมง พบว่าผลไม่ต่างกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพบว่าผลการ ลดจำนวนเชื้อของ เทียบระหว่างโพวิโดนไอโอดีนเอทานอลและโพวิโดนไอโอดีนที่ไม่มีเอทานอล ตัวที่มีเอทานอลสามารถลดเชื้อได้ดีกว่าครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นประเด็นที่ 2 นะคะ ก็คือการใช้แบบ alcohol based solution ในการล้างในการ scrub นะคะ with additional antiseptic septic ingredient เนี่ย ก็อาจจะลดปริมาณเชื้อบนมือได้ค่ะ เปรียบเทียบกับการ scrub ด้วย aqueous ค่ะ ค่ะ ก็งานวิจัยนี้นะคะ เป็นการศึกษาว่าการใช้ alcohol based solution เป็น hand antiseptic ในสำหรับการผ่าตัดเนี่ย มีชี้ให้เห็นว่ามีประสิทธิภาพดีกว่าการล้างมือ โดยใช้เป็นไอโอดีนโพวิโดนร่วมกับ chlorhexidine ค่ะ ซึ่งดังนั้นเนี่ยก็คือแนะนำว่าควรจะใช้แบบ alcohol based solution ในการล้างมือร่วมด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็งานวิจัยนี้นะคะ ก็ชี้ให้เห็นว่าการล้างมือโดยใช้ alcohol based solution เนี่ยมีประสิทธิภาพในระยะยาวที่ดีกว่าการล้างมือแบบ brush based iodine solution ค่ะ เพราะว่าจะเห็นว่าการล้างมือโดยใช้ alcohol based solution เนี่ยมี efficacy ที่ในระยะที่เหมือน day 2 กับ day 5 ค่ะ เปรียบเทียบกับการล้างมือแบบ BBIS ค่ะ
ต่อมาหลักฐานคัดค้านนะครับ ก็คือการศึกษานี้จะเปรียบเทียบระหว่างให้surgeon ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลกับ chlorhexidine นะครับ ผมพบว่ามีการ contamination ที่สูงกว่าในกลุ่มที่ใช้แอลกอฮอล์เจลมากกว่า chlorhexidine ครับ จึงแนะนำให้ใช้ chlorhexidine มากกว่าแอลกอฮอล์เจลในการล้างมือก่อนการผ่าตัดครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ ประเด็นที่ 3 นะคะ ก็เป็นประเด็นที่ศึกษาเรื่อง duration ของการล้างมือค่ะ ก็คือเหมือนเขาบอกว่า 3 นาที เปรียบเทียบกับ 2 นาทีอะการล้างมือด้วยระยะเวลา 3 นาทีเนี่ย จะมีประสิทธิภาพดีกว่า 2 นาทีค่ะ แต่ว่าหลักฐานนี้ก็very low quality ค่ะ ค่ะ พวกเราก็เลยไปหางานวิจัยมานะคะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ก็คือเป็นงานวิจัยที่ผลการวิจัยเนี่ย บอกว่า hand scrub 3 นาทีเนี่ย จะลดจำนวนเชื้อแบคทีเรียโดยเฉลี่ยได้มากกว่าการ hand scrub แค่ 2 นาทีค่ะ แต่ว่างานวิจัยผลเนี้ยมันมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ว่าไม่ได้มีนัยสำคัญในทางปฏิบัติหรือว่าทางคลินิกค่ะ ซึ่งอาจจะชี้ให้เห็นว่าการล้างมือก่อนการผ่าตัดเป็นเวลา 2 นาที ก็อาจจะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการล้างมือ 3 นาทีในเชิงคลินิกได้ค่ะ
ต่อมานะครับหลักฐานค้าน ซึ่งมี systematic review พบว่ามี study ที่เปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างการล้างมือ 2 นาทีและ 3 นาทีด้วย 4% chlorhexidine gluconate พบว่าไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติครับ
ค่ะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะ เป็นประเด็นที่หาว่า nail pick กับ nail brush เนี่ย มีผลต่อจำนวนเชื้อแบคทีเรียในมือต่างกันหรือไม่ค่ะ ต่างกับเราไม่ใช้แบบ nail pick หรือ nail brush ไหมค่ะ ค่ะ ก็จากงานวิจัยนี้นะคะ ก็ชี้ให้เห็นว่าการที่ทำ nail brush กับ nail pick ระหว่างที่ทำ surgical scrub ค่ะ ไม่ได้แบบมีผลแตกต่างกันเมื่อเทียบกับการไม่ทำค่ะ ซึ่งอาจจะชี้ให้เห็นอีกอย่างหนึ่งว่าการทำ nail brush กับ nail pick เนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องทำค่ะ
ต่อมานะครับ งานวิจัยนี้เป็นการทำ randomized control trial โดยแบ่งเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่ม control ที่ไม่ได้ใช้ทั้ง Neopick และ Nail Brush แล้วก็กลุ่มที่ใช้ Neopick แล้วก็กลุ่มใช้ Nail Brush นะครับ พบว่าในกลุ่ม control มีประสิทธิภาพที่สูงกว่ากลุ่มที่มี intervention นะครับ
ค่ะ ข้อ 2 นะคะ ใน scenario ที่ 8 นะคะ ก็คือคำถามคือสรุปวิธีที่ควรใช้ในการล้างมือก่อนผ่าตัดค่ะ ค่ะ จากข้อ 1 นะคะ ที่เราได้มีการรวบรวมพวกงานวิจัยเนี่ย ก็พบว่าการล้างมือก่อนผ่าตัดนะคะ ก็ถ้าเพิ่มวิธีมาก็อาจจะเป็น 1 ก็คือล้างมือโดยใช้คลอเฮกซิดีนเป็นส่วนประกอบค่ะ แล้วก็ 2 เนี่ยก็ใช้เป็น alcohol based solution ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องระยะเวลาเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง 3 นาทีเท่านั้นค่ะ อาจจะ 3 นาทีหรือ 2 นาทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าประสิทธิภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ แล้วส่วนเรื่องการทำ nail brush กับ nail pick ในช่วง surgical scrub เนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นค่ะ ดังนั้นจะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะ
ต่อมานะครับ เป็นขั้นตอนการล้างมือที่แนะนำโดย WHO นะครับ โดยหลักๆก็คือ ต้องให้เล็บสั้นนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใส่เล็บปลอมหรือว่าใส่จิวเวลรี่นะครับ แล้วก็ล้างมือด้วย non medicated soap ก่อนที่จะเข้า OR ครับ แล้วก็clean บริเวณเล็บแล้วก็นิ้วมือก่อนนะครับ โดยขั้นตอนการล้างมือก็คือเริ่มจากการที่เริ่มล้างบริเวณนิ้วมือ ฝ่ามือแล้วก็หลังมือครับ เป็นเวลา 2 นาที หลังจากนั้นก็คือเริ่มล้างบริเวณแขน โดยเริ่มจากข้อศอกไปจนถึงไหล่ครับ โดยทำข้างละ 1 นาที โดยต้องยกมือให้สูงกว่าระดับของศอกไม่ให้น้ำที่ศอกไหลลงมาที่มือนะครับ หลังจากนั้นก็คือรักษาระดับมือให้อยู่สูง แล้วก็เดินเข้าไปใน OR ครับ
ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะคำถามมันถามว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 นะคะ แล้วก็ในช่วงที่มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนี่ยมีผลต่อ Hand Antiseptic อย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ ก็คืองานวิจัยนี้นะคะ ก็คือเป็นการหาว่า Hand Hygiene Compliance ในช่วงก่อนและหลังการระบาดของโควิด -19 เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ก็ชี้ให้เห็นว่าในช่วงที่มีเกิดการระบาดของโควิด -19 ค่ะ compliance ของการแบบล้างมือ hand hygiene ในกลุ่มของคนที่อยู่ในระบบบริการสุขภาพค่ะ มีแบบ compliance ที่ดีกว่า ในช่วงที่เกิดมีผล compliance ที่ดีกว่าในช่วงก่อนเกิดโควิด -19 ค่ะ
งานวิจัยอันนี้ก็คือศึกษาadherence ในการล้างมือของhealthcare ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ พบว่าในช่วง pandemic ช่วง wave แรกก็คือ เจ้าหน้าที่มี adherence ที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ แต่ว่าเมื่อติดตามไปเป็นระยะ พบว่าในช่วง wave ต่อๆมามี adherence ที่ลดลง และกลับสู่ระดับของก่อนที่จะมีการระบาด ในระยะเวลา 2 ปีครับ
ค่ะ กลุ่มของเรานะคะ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ